สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ฮะเรามีความภูมิใจที่จะนำเสนออุปกรณ์ตัวหนึ่งที่คุณผู้ชมทุกท่านควรจะมีติดบ้านไว้อย่างยิ่งครับนั่นก็คือนี่ฮะกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดยี่ห้อ Tapo ครับผมจาก TP-Link ฮะ TP-Link เป็นแบรนด์ที่ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าที่เป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทันสมัยใหม่ฮะทันสมัยทันสมัยใหม่เออประมาณนั้นนั่นแหละที่เป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับและเจ้ากล้องตัวนี้มันเจ๋งอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ ใครที่เคยคิดว่ากล้องวงจรปิดต้องราคาแพงแน่ๆเลยครับวันนี้ฮะเรามาดูเจ้า tapo C สองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ดูครับผมจาก TP-Link ฮะด้วยคอนเซ็ปต์มาว่าแบบเฮ้ยดูภาพแบบเรียลไทม์ฮะเพิ่มความปลอดภัยไปอีกขั้นด้วยกล้องวงจรปิดขนาดสามล้านพิกเซลหรือขนาด สอง เค ครับด้วยราคาเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมรับประกันศูนย์ สอง ปีครับคุณผู้ชมฮะดูจากกล่องตรงนี้นะคุณผู้ชมจะทราบได้เลยครับว่าเขารับประกันศูนย์ สอง ปีจริงๆครับและเจ้าตัวนี้ฮะเป็นกล้องวงจรปิดไร้สายฮะที่สามารถบันทึกภาพในตัวของเขาเองได้โดยการใช้ micro เอส ดี card ครับผม micro เอส ดี card เนี่ยสามารถใช้ต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบเอ็ด วันกันเลยครับแปดร้อยกว่าบาทคุ้มไหมฮะเราลอง unbox กันดูสิครับคุณผู้ชมฮะว่าเขามีอะไรยังไงบ้างครับ Tapo ตัวนี้ฮะเป็นกล้องวงจรปิดไร้สายที่ทำงานกับอินเทอร์เน็ตฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถติดไว้ที่บ้านครับติดไว้ที่ทำงานที่มีสัญญาณ wifi ได้ครับผมพร้อมที่จะใช้งานและเราสามารถจะดูเขาเนี่ยดูภาพทั้งหมดทั้งกลางวันและกลางคืนผ่านโทรศัพท์มือถือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตราบใดที่ไฟไม่ดับและสัญญาณอินเทอร์เน็ตยังดีครับในกล่องมีอะไรมาให้บ้างฮะคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะในกล่องมีนี่ครับผมโอ้ยไม่ใช่มีนี่ฮะมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้มาให้ครับสำหรับคนที่ต้องการจะเอากล้องของเราติดไว้ที่ ฝาผนังบ้านเสาบ้านที่เป็นไม้หรือเป็นอะไรก็ช่างครับก็เอาเจ้าตัวนี้แปะไว้แล้วก็เอาน็อตยึดตรงนี้เออเอาสว่านเจาะแล้วน็อตยึดก็เป็นอันใช้ได้ครับมีมาให้เรียบร้อยครับผมมีคู่มือการใช้มาให้ครับมีคู่มือการใช้แบบ quick guide แบบอะไรให้แต่บอกไว้เลยว่าคุณผู้ชมที่ดูคลิปวิดีโอแนะนำของเราแล้วก็ไม่ต้องไปดูมันแล้วฮะเจ้าพวกนี้ครับมีกล้องมาฮะกล้องนี่จริงๆเราแกะมาเรียบร้อยไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะเอาถุงไปไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ก็เลยเอามาให้ดูในส่วนนี้กันก่อนครับและส่วนต่อไปครับนั่นก็คือสายครับผม สายที่ให้มาครับไม่ใช่สายแบบ micro ยู เอส บี ครับสายที่ให้มาเป็นหัวแจ็คแบบนี้ครับพร้อมกับหัวชาร์จมาให้เรียบร้อย ซึ่งเราสังเกตเห็นว่ากล้องของบางที่นะครับหรือผลิตภัณฑ์ของบางที่เนี่ยไม่ได้มีหัวชาร์จแบบนี้มาให้ ซึ่งสายไฟตรงนี้ครับต้องบอกไว้เลยว่ายาวตั้งสามเมตรนะฮะสามเมตรเลยครับคุณผู้ชม สามสี่ เมตรเลยฮะยาวมากฮะเสียบกับปลั๊กไฟทั่วไปครับแบบหัวแบนธรรมดาทั่วไปที่ใช้กับบ้านเราครับก็สามารถใช้งานได้ทันทีฮะไม่ต้องไปใช้หัวแปลงหัวอะไรมาให้ยุ่งยากครับ แล้วก็นี่ฮะผลิตภัณฑ์ของเขาครับเจ้าตัวกล้องวงจรปิด หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะเล็กๆกระทัดรัดครับผมมีไมโครโฟนด้านหน้าเพื่อการรับเสียงฮะเราสามารถจะใช้ตัวของเขาเนี่ยคุยเป็นแบบสายสนทนาแบบโทรศัพท์ทั่วไปกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้เลยครับเพราะตัวเขาเนี่ยเขามีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้เรียบร้อยฮะที่ปลายนิ้วผมนะครับคุณผู้ชมฮะมีลำโพงที่อยู่ด้านหลังครับเราสามารถจะใช้เขาเป็นแบบเอ่อเอ่ออินเตอร์คอมก็ได้หรือจะใช้สนทนาแบบตลอดเวลาก็ได้นะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยสามารถจะหมุนได้นะตัวเขาเนี่ยหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยนะแล้วก็สามารถก้มเงยได้ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่องศาครับนั่นหมายความว่าเราสามารถจะติดกับเพดานบ้านแบบนี้ก็ได้หรือจะติดกับผนังบ้านแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะว่ามันใช้งานอะไรยังไงบ้างอ้อลืมบอกไปครับผมตัวของเขานะฮะให้ภาพชัดขนาดสามล้านพิกเซลหรือเรียกว่าขนาด สอง เค ซึ่งบอกไว้เลยว่ามันชัดสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมฮะภาพกลางคืนนะมองในเวลากลางคืนที่ไม่มีแสงครับผมได้ถึงสามสิบฟุตหรือว่าเก้าเมตรนะคุณผู้ชมครับมีระบบ motion detection ครับผมซึ่งเจ้าระบบ motion detection ตรงนี้มันจะจับภาพความเคลื่อนไหวนะหากว่ามีอะไรที่มันเคลื่อนไหวอยู่หน้าจอแล้วเนี่ยมันจะส่งสัญญาณนะฮะมันจะส่งภาพไปที่โทรศัพท์มือถือของเราทันทีผ่านอีเมลก็ได้ผ่านการแจ้งเตือนนั่นเลยนะครับและที่สำคัญฮะยังมีระบบ Sound Alert ฮะคุณผู้ชมฮะเตือนเราด้วยครับว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Sound Alert เนี่ยเราสามารถจะกดตั้งค่าและส่งสัญญาณเสียงผ่านลำโพงตัวนี้ครับให้กับผู้บุกรุกทราบว่าเฮ้ยเราได้เห็นภาพเขานะเว้ยแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับไปไปดูรายละเอียดกันดูดีกว่าครับ
การติดตั้งเพื่อการใช้งานครับไม่ยากเลยฮะคุณผู้ชมฮะไปค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า tapo ครับตรงนี้และทำการดาวน์โหลดเข้ามาติดตั้งให้เรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นครับเปิดทำการใช้งานจะเจอกับไอคอนหน้าตาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมเปิดเข้ามาและคลิกต่อไปเลยครับ หลังจากนั้นครับให้คุณผู้ชมแตะตรงไหนก็ได้และคลิกสมัครสมาชิกครับจากนั้นฮะให้ใส่อีเมลที่คุณผู้ชมต้องการใช้ครับพร้อมรหัสผ่านที่เหมือนกันสองครั้งครับหลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกสมัครสมาชิกครับหลังจากนั้นนะจะมีอีเมลส่งไปที่อีเมลที่คุณผู้ชมตั้งไว้ฮะแล้วไปแตะเลยครับหลังจากนั้นฮะมาคลิกตรงลิงก์ที่สีเหลืองๆนี่ครับผมเพียงแค่นี้ก็พร้อมจะใช้งานนะฮะคุณผู้ชมกลับมาที่แอปอีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากสมัครเรียบร้อยแล้วฮะและใส่ username และ password ที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่ก็เข้ามาสู่ระบบการทำงานของ tapo แล้วครับ จากนั้นให้เสียบปลั๊กเจ้า tapo C สองหนึ่งศูนย์ นี้ให้เรียบร้อยครับ เขาจะมีสัญญาณไฟขึ้นและหลังจากนั้นตัวเครื่องจะทำการหมุนไปและกลับหนึ่งรอบครับ รวมทั้งทำการก้มเงยโชว์เราอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบสถานะการทำงานว่าพร้อมที่จะใช้งานเรียบร้อยครับผมดูฮะเป็นแบบนี้เลยครับ ไฟกระพริบแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเรากลับมาที่แอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งแตะเครื่องหมายบวกครับ และมาคลิกที่เครื่องหมาย tapo C สองหนึ่งศูนย์ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากทำตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เรามาสังเกตดูนะครับว่าสัญญาณไฟกระพริบเหมือนกันหรือเปล่าเมื่อกระพริบเรียบร้อยครับ เรามาแตะคำว่าถัดไปครับ เมื่อแตะคำว่าถัดไปครับ จากนั้นเปิดการใช้เลยครับผม เราต้องอนุญาตการใช้ในการเข้าถึงที่ครับผม จี พี เอส เปิดไปเลยจ้า คลิกถัดไปอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นครับผมเครื่องจะทำการเชื่อมโยงข้อมูลหากันระหว่างโทรศัพท์มือถือของเราครับ เราจะพบชื่อของเจ้า tapo ปรากฏขึ้นมาตรงนี้ครับ เราแตะเชื่อมต่อเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นครับ อุปกรณ์จะทำการเชื่อมโยงให้กับเราครับ และขึ้นมาในส่วนของหน้าการตั้งค่า wifi เราก็แตะเข้าไปที่ wifi ที่เราใช้อยู่เลยครับ และใส่ password เข้าไปให้เรียบร้อยและยืนยันอีกครั้งครับผมกดถัดไป เขาจะทำการเชื่อมโยงกันครับ เราสังเกตที่ไฟนะ ที่ไฟของตัว tapo C สองหนึ่งศูนย์ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ เมื่อทำการเชื่อมโยงเรียบร้อยแล้วครับ คุณผู้ชมฮะ นั่นแปลว่าพร้อมที่จะใช้งานครับผมในส่วนตรงนี้เราก็คลิกเริ่มการใช้งานได้เลยครับ คลิกถัดไปครับคุณผู้ชมครับผม เราจะเลือกตั้งชื่อเจ้า tapo ตรงนี้ใหม่ก็ได้นะ หรือหากไม่ต้องการก็กดถัดไปได้เลยครับ หลังจากนั้นครับ เราก็มาเลือกว่ากล้องตัวนี้เราจะวางไว้จุดไหนของบ้านห้องนอนห้องครัวห้องนั่งเล่น ก็เลือกไปเลยครับ ถ้าหากว่ามีกล้องหลายตัวเนี่ยมันจะได้สะดวกต่อการแตะเลือกว่าเราต้องการดูมุมไหนไงครับ คุณผู้ชมครับผม ตรงนี้เราจะเลือกเป็นห้องนั่งเล่นไปแล้วกันครับ เลือกไปฮะเลือกบ้านแล้วกันเอาบ้านบ้านจ้าครับ เขาจะทำการเชื่อมโยงครับ เราก็คลิกต่อไปได้เลยครับผม คลิกต่อไปแล้วว่าเข้าใจแล้วนะกับที่แนะนำมาครับตรงนี้หากว่าเรายังไม่ได้ใส่ micro เอส ดี card ครับ เขาจะแนะนำให้เราใส่ micro เอส ดี card ให้เรียบร้อยจ้า และในครั้งถัดไปเมื่อเราต้องการใช้งานก็แค่มาแตะที่แอปพลิเคชันของ tapo ครับ แล้วก็แตะเจ้าเครื่องหมายกล้องตรงนี้ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็มาพร้อมให้เราใช้งานดูได้แล้ว เราก็สามารถ control เขาได้เลยนะ จะให้เขาหมุนซ้ายหมุนขวาตรงไหนก็แตะจากหน้าจอมือถือเราได้เลยครับผม จะก้มจะเงยก็ได้อย่างที่เห็นนี่เลยนะและฟังก์ชันที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการตรวจจับการเคลื่อนไหวอัตโนมัติครับ หากมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวที่หน้าจอกล้องของเราเขาจะทำการแจ้งเตือนเข้าโทรศัพท์มือถือเราทันทีเลยครับอุ้ยเจ๋งมากๆฮะ ในการเลือกความละเอียดนะ เขาเลือกได้ถึง สาม เมกะพิกเซลครับ หรือ สอง เค ซึ่งจริงๆแล้วนะก็ต้องบอกไว้เลยว่าแค่ Full เอช ดี ก็เหลือๆแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนั้นก็ได้นะ เพราะว่าเขาชัดเจนมากๆครับ ตรงนี้ฮะนอกเหนือจากนั้นครับ เราเลือกที่จะสนทนาเหมือนการคุยโทรศัพท์มือถือกับคนที่อยู่หน้ากล้องเราเลยก็ได้ครับ หรือจะดูภาพย้อนหลังก็มีครับ หรือจะเลือกใช้ในลักษณะการดูกล้องหลายๆตัวก็มีดูได้สูงสุดถึง สี่ หน้าจอได้เลยครับ สลับกันไปครับ บันทึกภาพตรงนี้เลยก็ได้เก็บไว้ในมือถือเรานะ บันทึกวิดีโอก็ได้เช่นกันครับ เก็บไว้ในมือถือเราไม่หายแน่นอนครับผม หรือจะเลือกการเลือกฟังนะฮะจากไมโครโฟนจากตัวกล้องเสียงเบาเสียงดังก็ได้ครับ จะเลือกใช้ในลักษณะการเป็นอินเตอร์คอมก็ทำได้แบบนี้ครับ กดค้างไว้และพูด ถึงเวลาพูดเสร็จยกปล่อยครับ และหากมีขโมยขโจรเข้าบ้านคุณผู้ชมกดสัญญาณเตือนได้เลยครับ เป็นเสียงแบบนี้ รับรองว่าตกใจเผ่นหนีป่าราบกันหมดแน่เลยครับ คุ้มค่าจริงๆสำหรับ tp-link tapo C สองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้